ปริเฉทที่สอง สักกชนบทและสักยวงศ์ สักกชนบท ตั้งอยู่ตรงข้ามภูเขาหิมพานต์ ตอนเหนือของชมพูทวีป เหตุที่ชื่อว่า สักกชนบท เพราะถือ ตามภูมิประเทศเดิมเป็นดงไม้สักกะ เมืองกบิลพัส มีเรื่องเล่าโดยย่อว่า พระเจ้าโอกากราช มีพระราชโอรสสี่ และพระราชธิดาห้าพระองค์ เมื่อพระมเหสีทิวงคต พระองค์มีมเหสีใหม่ ได้ประสูติราชโอรส หนึ่งพระองค์ ทรงเป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่ง จึงพลั้งพระโอษฐ์ให้พร พระนางได้ตรัสขอราชสมบัติให้แก่พระโอรสของตน ตรัสห้ามหลายครั้ง ก็ยังทูลขออยู่อย่างนั้น จึงยอมพระราชทาน ราชสมบัติให้ตามคำขอของพระนาง ครั้นจะไม่พระราชทานให้ ก็กลัวจะเสียสัตย์ ตรัสเรียกพระราชโอรสและราชธิดาทั้งเก้าพระองค์ มาเข้าเฝ้า ตรัสเล่าความจริงให้ทราบและ ให้ไปสร้างเมืองใหม่ เมื่อพระองค์ที่วงคตแล้ว ให้กลับมา ยึดราชสมบัติคืน ดังนั้นทั้งเก้าพระองค์ไปสร้างเมืองใหม่ อยู่ที่ดงไม้สักกะ ได้พบกับกบินดาบส ตรัสเล่าความประสงค์ ของตนให้ทราบ พระดาบสได้แนะนำ ให้สร้างเมืองตรงที่อยู่ของตน และบอกว่า สถานที่นี้ เป็นที่มงคล เมืองนี้ จะมีชื่อเสียงต่อไปในภายภาคหน้า เมืองใหม่ได้ชื่อว่า กบิลพัส เพราะว่าเป็นที่อยู่ของกบินดาบส ศากยวงศ์และโกริยวงศ์ พระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อมา สร้างเมืองใหม่เสร็จแล้ว พี่น้องจึงอภิเษกสมรสกันเอง เพราะกลัวว่าชาติตระกูลของตัวเองจะไม่บริสุทธิ์ เว้นไว้แต่พระ เชษฐภคินี คือพี่สาวคนโต ยกไว้ในฐานะพระราชมารดา กษัตริย์วงนี้จึงได้ชื่อว่า ศากยวงศ์ ศากยวงศ์ได้พระนามนี้ เพราะสาเหตุสามประการคือ หนึ่ง เพราะตั้งตามอาณาจักรหรือชนบท คือสักกะ ชนบท สอง เพราะตั้งตามความสามารถของพระโอรสโดยลำพัง ปกครองประเทศได้รุ่งเรือง จนพระบิดาตรัสชมว่า เป็นผู้องอาจ สาม เพราะกษัตริย์วงนี้ได้อภิเษกสมรสกันเองระหว่างพี่น้อง ที่เรียกกันว่า ศกสกสังวาส ส่วนพระเทศ ส่วนพระเชษฐภคินีภายหลังมีจิตปฏิพัทธ์กับพระเจ้ากรุงเทวทหะจึงได้อภิเษกสมรสด้วยกัน ตั้งราชวงศ์ขึ้นใหม่กษัตริย์วงศ์นี้ ชื่อว่า โกลิยวงศ์ กษัตริย์ศากยะได้สืบราชสมบัติมาถึงพระเจ้าชัยเสนะ ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสองพระองค์คือพระเจ้าสีหนุ และพระนางยโสธรา ต่อมาพระเจ้าสีหนุได้ครองราชสมบัติจึงอภิเษกสมรสกับพระนาง กัญจนาน้องสาวของพระเจ้า อัญชนะ กรุงเทวทหะ มีพระราชโอรสและพระราชธิดาเจ็ดพระองค์ พระราชโอรสห้าพระองค์ คือ สุทโธทนะ สุโกธนะ อมิโตทนะ โทโตทนะ คณิโตทนะ พระราชธิดาสองพระองค์คือ ปมิตาและอมิตา ส่วนพระนางยโสธราน้องสาวของพระเจ้าสีหนุได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าอัญชนะกรุงเทวทหะ มีราชโอรสและ ราชธิดาสี่พระองค์ ราชโอรส ราชโอรสสองพระองค์คือ สุปพุทธะและ ตันตปานิ พระราชธิดาสองพระองค์คือมายาและประชาวดีโคตมี เมื่อพระเจ้าสุโธทนะ เจริญวัยได้อภิเษกสมรสกับพระนาง สิริมหามายา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนะ เมืองเทวทหะมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์คือเจ้าชายสิทธัตถะ และเจ้าชายสิทธัตถะได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพา ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าสุปพุทธะกับพระนางอมิตา เมืองเทวทหะ มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ชื่อว่า พระราหุล สกชนบทแบ่งออกเป็นสามนคร หนึ่ง พระนครเดิมของพระเจ้าโอกากราช สอง พระนครกบิลพัส สาม พระนครเทวทหะ การปกครอง การปกครองนครเหล่านี้ไม่ได้กล่าวไว้ชัดเจน แต่สันนิษฐานตามประเพณี ปกครองแบบสามัคคีธรรม โดยไม่มีผู้ใดผู้หนึ่ง ได้มีอำนาจสิทธิ์ขาด พระโคตรของสักยวงศ์ เรียกว่าโคตมะ แต่บางครั้งก็เรียกว่า อาทิตยโคตร ครั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบพระเจ้าพิมพิสาร ขณะเสด็จไปเมืองราชคฤห์เมื่อออกบวชใหม่ๆ พระปรุญาตของพระพุทธเจ้า พระเจ้าใจเสนะทวด พระปัยกา พระเจ้าสีหนุปู พระอัยกา พระนางกัญจนาย่า พระอัยยิกา พระเจ้าอัญชนะตา พระ อัยกา พระนางยโสธรายาย พระอัยยิกา พระเจ้าสุปพุทธลุง พระมาตุลา พระนางอมิตาป้า พระปิตุ ฉา พระนางประชาบดีน้า พระมาตุฉา พระเจ้าสุทโธทนะพ่อพระชนก พระนางสิริมหามายาแม่พระชนนี พระนันทกุมารน้องชาย พระอนุชา พระนาง รูปนันทาน้องสาว พระคณิษฐภคินี พระนางยโสธราหรือพิมพา ภรรยาพระชายา พระราหุลลูก พระโอรส ปัญหาและเฉลยพุทธประวัติ ในบทที่สอง หรือปริเฉทที่สอง ข้อหนึ่งถาม สักกะชนบทตั้งอยู่ที่ใดเหตุไรจึงชื่ออย่างนั้น ตอบสักกะชนบทตั้งอยู่ในชมพูทวีปตอนเหนือ เขตประเทศหิมพานต์ เชิงเขาหิมาลัยติดชายแดนระหว่างอินเดียกับเนปาลเพราะตั้งอยู่ในดงไม้สักกะและเพราะพระราชโอรสและพระราชธิดา ของพระเจ้าโอกากราชสามารถตั้งอาณาจักรขึ้น ด้วยตนเองพระราชบิดาจึงออกพระโอษฐ์ชมเชยว่าสักกะแปลว่ามีความสามารถ ข้อสองถาม กษัตริย์พระองค์ใดที่เป็นต้นสักยวงศ์ ตอบ พระเจ้าโอกากราช สามถาม เมืองหลวงของสักกะชนบท ชื่อว่าอย่างไรเหตุใด จึงชื่อเช่นนั้น ตอบ สักกะชนบทมีเมืองหลวงชื่อว่ากบิลพัส เพราะสร้างขึ้นณบริเวณอาสมของกบิลดาบส สี่ ถาม พระโอรสและพระธิดาของพระเจ้า ของเจ้าศากยะไปสร้างพระนครขึ้นใหม่ ชื่อว่าอะไรที่มีชื่ออย่างนั้นเพราะเหตุ อะไร ตอบชื่อว่าเมืองกบิลพัส ที่ได้ชื่ออย่างนั้นเพราะเป็นที่อยู่ของกบิลดาบสมาก่อน ห้า ถาม พระเจ้าสุทโธทนะ พระนางสิริมหามายา พระนางมหาประชาบดีโคตมีเกี่ยวข้อง กับพระมหาบุรุษในฐานะไหน ตอบ พระเจ้าสุทโธทนะเป็น พระพุทธบิดา พระนางสิริมหามายาเป็นพุทธมารดา พระนางมหา พระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นน้านางเลี้ยงดูพระมหาบุรุษต่อมา หก ถาม สักกะชนบทที่ปรากฏในตำนานแบ่งเป็นกี่นคร ตอบ สักกะชนบทที่ปรากฏในตำนานแบ่งเป็นสามนครคือ นครเดิมของพระเจ้าโอกากราชหนึ่ง นครกบิลพัสหนึ่ง นครเทวทหะหนึ่ง